นี่นะครับเราก็มาใส่เหยื่อก่อนอันดับแรก ของ ปลาไม่สดเขาไม่กินเนาะ นี่ นี่ใส่เรียบร้อยก็จะประมาณนี้ ปลาสดสดเพิ่งจะเกาะขึ้นมาเนี่ย เราก็มาเบรกกันดูสิ อืม เรือกำลังออกพอดีเลย นี่นะครับ เราก็รอสักพักหนึ่ง น้ำมันขึ้น โอ้โห จะประมาณนี้นะครับ